เทคนิคการทำไม้ด่างทำอย่างไร ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามบังเล็กกันนะครับว่าเทคนิคการทำไม้ด่าง หลายๆคนนะครับที่ได้ไม้ด่างไป แล้วพอสุดท้ายไม้ด่างก็กลับเป็นไม้เดิมนะครับ กลับไปเป็นสีเขียวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามเทคนิคจากบังเล็กกันว่า ตอนที่บังเล็กทำนะครับ ไม้ด่างเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ ให้มันด่างตลอดแล้วให้ด่างเสถียรนะครับ มันถึงจะสมบูรณ์และเป็นไม้ที่สมบูรณ์แบบ เขาทำกันอย่างไรนั้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถามบังเล็กกันว่าเขามีวิธีการยังไงมาบอกเรากันบ้าง ตามไปฟังกันได้เลยครับ
ทำเพื่อให้นิ่งได้ตลาดมันจะต้องการ แต่ว่าในเมื่อยังไม่นิ่งอยากครับมันต้องมาเล่ก่อน
มันไม่เสถียรที่แล้วเนาะ
ผมไม่ด่างอะทำปือก็ได้เดี๋ยวเราทำเร็วเราต้องนิ่งแล้วช่วยแล้วก็เราต้องเห็นแล้วว่า มันต่อยอดได้
วิธีการทำหรือ
การลายตาครับบางทีมันออกมาไม่สวยใช่ไหมบางอันนั้นมันออกไม่สวยก็คือ จริงๆเป็นการเด็ดยอดนี่บานๆ
อืม
เด็ดยอดก็คือยอดน้อยเดี๋ยวมันเคี้ยวมา
อืม
เราเล่จองน้อยเดี๋ยวเคี้ยวเสร็จแล้วเราก็เด็ดวายจองด่างข้างหลัง นี่สมมติว่าอันนี้มันด่างมดนะแต่สมมติว่าอันนี้ตัวนี้มันเคี้ยวเสร็จแล้วเราเด็ดตรงนี้ครับ
อ่า
พอมันหักตรงนี้แหละการมันแตกตาไม่จากตรงนี้ครับเดี๋ยวมันจะด่างหนิงขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้เป็นไม้มาเลยแต่ผมยังไม่ได้ทำมัน
อ๋อ
ไม่ได้ทำก็คือปล่อยไป
นี่คือเทคนิคแล้วว่ามันเนาะ
เทคนิคกับผม
ถ้าเกิดว่าแต่ว่าต้องเป็นสายพันธุ์ด่างมาอยู่แล้วใช่ไหม
จ่ายคือต้องด่างก่อนครับแต่ว่าไม่
อ๋อต้องแม่พันธุ์ด่างมาก่อน
ครับคืออะไร
ถ้าเกิดว่ามันกลายมันไรก็คือเรามีเทคนิคการเกมมันน่ะแน่นอน
ครับครับ จ่ายครับผม
อืม
มันมีเราเล่นมานานคือเราจะรู้ว่าทำปลือไม้ตัวเนี้ยดีไม่ดีถึงบอกลูกค้าเนี่ยสำคัญบอกเรา
ครับ มันบางคนเอาไปแล้วไปปลูก
จ่ายเดี๋ยวมันรุดบอรุดนั้นลูกค้า
มันรุด
<laughs> ไม่บายเฉยเนาะแต่เราต้องไงช่วยได้ก่อนการันตียักเราครับ
ครับ ครับ
เนี่ยประสบการณ์สำคัญ
มันก็มีเทคนิคของมันทั้งปีเนาะ
ครับผมการทำไม้นะ แต่ว่า บนเนียนวางยอดออกมาก็มันไม่ค่อยนิ่งไง มันไม่นิ่ง
นี่ก็จะไว้ใบด่างกันเนาะ
ใบด่างครับตัวนี้แต่ว่ายังไม่นิ่งคือ ยกไปยกมาการด่างนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันการสมัครจะลุดเกี้ยวตัวนี้ครับไอ้นี่คือใบไม่ด่างมันแตกมาจากกิ่งแต่ว่าไม่ด่าง
อืม อืม
อืม
แต่ตัวนี้ด่างซึ่งด่างตัวนี้ลองเลย
อืม
สวยครับผม <laughs> ในความรู้สึกเราคนเล่นนั่นนะ
อืม
แล้วผมว่าสวยมากการด่างของเขาว่าด่างเร็วลงเลยแรกมาก
ถึงแกเกมผือตอนนี้เดี๋ยวตัดเถอะ
ไม่ตัวนี้เราออกครับตัวนี้เราไม่ออกมันจะย่อยเร็วมันไม้ด่างนี่มันจะโตช้าว่าไม้ปกติ
อ๋อโอเคไหม อืม
ตัวนี้เราต้องดึงออกทันทีแต่จริงๆผมไหวเล่เป็นตัวอย่างปลอบใบเนี่ย
ให้เปรียบเทียบ
ค่อนข้างใหญ่มาก
อืม
ไม้ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มาก นี่ไม่ได้เคยทำออกไปค่ายที่ตัวนี้ครับ นี่ ช่วยซึ่งไม่รู้จักเชือบางต้นห้าเชืออยาก
อืม
นะครับ แต่ด่างช่วยสำหรับผม
ใครรู้เชียร์ก็ช่วยบอกมาด้วยเนาะ
ใครรู้จัก <laughs> เชือช่วยบอกสิ
<laughs> เออจะบอกทีบอกที
นั่นเลย ผมเองก็ส่วนตัวบางทีเรา
คือบางตอนก็ปรับเสียนกันแล้วเนาะคงไม่เคยเห็นนั่น
มันไม่สามารถ นั่นมัน
ไม่รู้เป็นนิวสปีชีส์ไหม
ครับผม
มัน
นี่เสียเห็นปนีหรือไม่ไร ไม้เนี่ยคือเราพบมาจากการกลายพันธุ์ของมันจากเมล็ดนะไม่มีการทำที่
อืม
นี่คือที่สุดยอดของมันคือมันเป็นไม้เมล็ดที่เราพบมาแล้วไม่มีการ มันเป็นกลายพันธุ์มาจากมันดังเดิมเลย
อืม
แล้วถึงกันหนิงดังสวยมาก
ไม่ใช่ว่าเป็นต้น
เม็ดต้นนั้นนี่เม็ดต้นเดี๋ยวเต้นพบมากาเต้นรู้ไหมว่าเป็นด่าง
เออเรารู้แล้วเป็นด่างแล้ว
อ่า
มันช่วง
มันมาจากต้นด่างเออ
มันหลังที่เวลามันขึ้นเป็นพืชไงโลกเวลามันเลื่อนมา
อ๋อ
มันจะมีต้นเคี้ยวต้นไรไปเนี่ยแต่ว่าพวกนี้เวลาด่างมาอย่างต้นสองต้นน้อยมาก บางทีมันขึ้นเป็นรอยต้นนู่นเป็นแต่ว่ามันพุดต้นด่างมาต้นเดียวได้ไหมเนี่ย เนี่ยครับซึ่งเรายังไม่ได้นั่นแต่ว่าส่วนมากเวลาเราทำออกไปก็คือเราตอนได้เสียบได้พวกนี้ แต่ตัวนี้ทำออกไปกิ่งนึงครับขายไป1,500
นี่เสเนาะเสด่าง
ช่วย ครับ ช่วยผม มีการดังมันนี่ซื้อสุดยอด